น่ะ นักเลง นั่น หันพอเพิ่นมาอยู่ใกล้เพิ่นเห่าเฮานั่นนั่น ไม่น่ารักเลยไอ้เตี้ยฉันไม่สนใจเธอหรอกฉันสนใจแต่กุชชี่เอาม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 าหาแม่มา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  ขี้อิจฉา ตัวอิจฉา ตัวอิจฉา ตัวอิจฉาเนี่ย ตัวอิจฉาค่ะ ตัวอิจฉานี่นี่ตัวอิจฉานี่ ตัวอิจฉา อืม อันนี้หมาพี่ชายนะคะหมาอ้ายค่ะ มันเลี้ยง มาทุกมื้อมาทุกเช้า ซาเล้งคู่ใจ ตาลูกแม่เองมานี่มาหาแม่มา มานี่มานี่โอ้ยอีพิซซ่าคือเหม็นแถวพิซซ่า หึ ไม่เธอเหม็นจังเลยเนี่ยคนเนี้ยหึอันนี้นี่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  <laughs> เหม็นเหม็นเหม็น ตัวนี้เหม็นเหม็นนี่ตัวนี้นี่ต้องไปอาบน้ำก่อน เขาถูกกันได้ค่ะ เขาหัวจากหอดว่า มาอย่างเขาหอดบกัดกัน จากความค่ะบกัดกันเนาะมันมาหากันทุกมื้อมันเลยบกัดกัน เบิ่งมันห่วงรถมันโหลดมันบ่หนีจากรถ นางตาแป้วเฝ้ารถผู้ใดมากกะเห่าไว้ย้านแต่คนลักรถเจ้าของ หมาน้อย สวัสดีค่ะ